พิธาโต้กลับ ธนากร ทหารมีไว้ปกป้องประเทศ ไม่ใช่ปกครองประเทศ ทหารมีไว้ปกป้องประเทศ ไม่ใช่ปกครองประเทศ ธนากร กล่าว ธนากรนี่พรรครวมไทยสร้างชาติ ธนากรกล่าวขอบคุณทหารไทย อดทนเจรจา ทำชายแดนคลี่คลาย ข้องใจวิรัช สส.พรรคประชาชน คนไทยแบบไหนไม่ช่วยปกป้องประเทศ แถมแซะทหาร ชี้มือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำ ไม่สร้างสรรค์ เหน็บพิธา หลบหาย คงรู้แล้วว่าทหารมีไว้ทำไม ธนกร วังบุญคงชนะ รองหัวหน้าพรรค และสส.บัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้สัมภาษณ์ ถึงกรณีที่นายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ สส.ฉะเชิงเทรา พรรคประชาชนโพสต์ข้อความว่า หน่วยงานรัฐไม่ใช่มูลนิธิ จะเอาการสนับสนุนอะไร มันหน้าที่ของคุณ กรณีกองทัพบกขอสนับสนุนทหาร แต่โจมตีว่ากองทัพฉวยโอกาสสร้างกระแส ทำ PR ไม่ควรเล่นการเมือง อันนี้สส.พรรคประชาชนบอกว่ากองทัพ ไม่ควรฉวยโอกาสสร้างกระแสทำ PR และกองทัพไม่ควรเล่นการเมือง บอกปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณ ช่องบก กองทัพบกและทุกเหล่าทัพเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างเข้มแข็งเต็มกำลัง บอกทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศ ไม่ควรเล่นการเมืองและสร้างกระแส ทำ PR อันนี้สส.พรรคประชาชน นายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ สส.ฉะเชิงเทรา บอกว่า ทหารไม่ควรเล่นการเมืองและสร้างกระแสทำ PR
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นเรื่องการเมืองที่กำลังร้อนๆเลย ว่าด้วยการปะทะคารมระหว่างคุณธนกรวังบุญคงชนะ กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็มีความเห็นของคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสอีกท่านเข้ามาเกี่ยวด้วย เราก็มีข้อมูลจากทั้งบทสัมภาษณ์ทั้งโพสต์ของทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะมาสกัดให้เห็นแก่นกันว่า แต่ละฝ่ายมองเรื่องบทบาททหาร การเมืองต่างกันยังไง
ใช่ค่ะ คือเรื่องเนี้ยมันเหมือนเป็นสะเก็ดไฟเหมือนกันนะคะ ที่จุดประเด็นความขัดแย้งเดิมๆที่มันมีอยู่แล้วอะค่ะ ให้มันลุกขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งเรื่องมุมมองต่อกองทัพเอ่ยการปฏิรูปกองทัพ หรือแม้แต่นิยามความรักชาติอะไรแบบนี้ ซึ่งมันถูกเอามาผูกโยงกับเหตุการณ์ความมั่นคงเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ครับ ประเด็นเหมือนจะเริ่มร้อนแรงมาจากทางฝั่งคุณธนกรก่อน ที่ออกมาแสดงความเห็นค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกันนะครับ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ เริ่มต้นยังไง
ค่ะ คุณธนกรเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยการชื่นชมการทำงานของทหารก่อนนะคะ ที่ช่องบกจังหวัดอุบล ที่ว่าเจรจาจนทหารกัมพูชาถอนกำลังกลับไปได้สำเร็จ อันนี้คือจุดเริ่มต้น แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะก็เหมือนพุ่งเป้าไปที่คุณจิรัฏฐ์เลย ที่เคยตั้งคำถามเรื่องงบประมาณกองทัพอะไรแบบนี้ คุณธนกรก็ใช้คำค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ ประมาณว่าคนไทยแบบไหนไม่ช่วยปกป้องประเทศแถมแซะทหารทำนองนั้น แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตไปถึงเรื่องอาจจะมีปมส่วนตัวเรื่องการเกณฑ์ทหารด้วยอะค่ะ
อือหือดูเหมือนเป็นการเชื่อมโยงประเด็นความมั่นคงเข้ากับความรักชาติไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งคำถามถึงแรงจูงใจส่วนตัวด้วย และเห็นว่ามีการพูดถึงคุณพิธาด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้
ใช่ค่ะ มีการเหน็บไปถึงคุณพิธาด้วยว่า เอ๊ะทำไมเงียบๆไปในเรื่องนี้ อาจจะเพราะกลัวถูกย้อนถามถึงจุดยืนเดิม เรื่องที่เคยพูดว่ามีทหารไว้ทำไมหรือเปล่า แล้วก็สรุปทำนองว่าเนี่ยการสนับสนุนทหารเป็นสิ่งจำเป็นนะ เพื่อความสามัคคีเพื่อปกป้องอธิปไตย ใครที่ไม่เห็นด้วยในช่วงเวลานี้ก็เหมือนมือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำ เป็นการตีกรอบที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะว่า การวิจารณ์กองทัพในช่วงนี้เท่ากับการไม่รักชาติ บั่นทอนความมั่นคง ซึ่งก็เป็นวาทกรรมที่เราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ เวลาเกิดสถานการณ์ที่ชายแดน หรือมีความขัดแย้งขึ้นมา
ครับ การตีกรอบแบบนี้เป็นการวางเกมที่ชัดเจนมากจริง ๆ แล้วทางคุณพิธา ซึ่งก็เคยมีจุดยืนเรื่องมีทหารไว้ทำไมมาก่อนเนี่ยเขาตอบโต้การตีกรอบแบบนี้ยังไงบ้างครับ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือคุณพิธาเนี่ยไม่ได้ลงไปตอบโต้ในรายละเอียดของเหตุการณ์ที่ชายแดนโดยตรงนะคะ เขาให้เหตุผลประมาณว่าไม่อยากทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นไปอีก แต่เขาเลือกที่จะแชร์ข่าวความเห็นของคุณธนกร แล้วก็ตอบโต้ด้วยประโยคหลักเลยว่า ทหารมีไว้ปกป้องประเทศไม่ใช่ปกครองประเทศค่ะ
อ๋อ คือดึงกลับมาที่หลักการใหญ่ของตัวเองเลย
ถูกต้องค่ะ คือใช้โอกาสเนี้ยย้ำจุดยืนเดิมเรื่องการปฏิรูปกองทัพไปเลย โดยขยายความต่อนะคะว่าทหารที่เขาและพรรคสนับสนุนเนี่ยคือทหารอาชีพนะ ที่ทำหน้าที่ปกป้องประชาชนจริง ๆ มีสวัสดิการที่ดี โปร่งใส ปราศจากการทุจริต มีอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัย แต่ว่าปฏิเสธบทบาทของทหารที่เข้ามาปกครอง ซึ่งคำว่าปกครองในที่เนี้ยเขาหมายถึงกลุ่มที่ทำรัฐประหาร แทรกแซงการเมือง ใช้งบประมาณที่อาจจะเกินจำเป็นทำ I.O. หรือปฏิบัติการข่าวสาร หรือว่าใช้อำนาจเอื้อประโยชน์พวกพ้อง VIVIP อะไรแบบนั้นนะคะ มันคือความพยายามจะแยกบทบาททหารออกจากการเมืองให้ชัดเจนเลย แล้วก็เปลี่ยนสนามรบจากเหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนั้น มาเป็นเรื่องอุดมการณ์เกี่ยวกับบทบาทกองทัพแทน
อืม คือเลี่ยงการปะทะในประเด็นย่อย แต่ยืนยันหลักการใหญ่เดิมของตัวเอง แล้วเขามีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมไหมครับ เกี่ยวกับการจัดการความขัดแย้งตรงชายแดน หรืออะไรแบบนี้
เขาก็ทิ้งท้ายไว้นิดหน่อยค่ะว่า อยากเห็นการจัดการความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นชายแดน หรือความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยอย่างมียุทธศาสตร์ มีความรอบด้าน แล้วก็ได้สัดส่วน ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณนะคะ ว่าการแก้ปัญหาความมั่นคง มันควรจะเป็นไปตามหลักการสากล ไม่ใช่แค่อารมณ์ความรู้สึกหรือว่าทักคำทางการเมืองอย่างเดียว
ครับ การตอบโต้ไปมาครั้งนี้นี่สะท้อนชัดเลยนะครับว่า รอยแยกทางความคิดเรื่องบทบาทกองทัพในสังคมไทยนี่มันลึกจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องว่าทหารไปทำอะไรที่ชายแดน แต่เป็นคำถามเชิงโครงสร้างใหญ่เลยว่า ขอบเขตอำนาจหน้าที่ของทหารเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ ในระบอบประชาธิปไตย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นปกป้องกับปกครองนี่แหละค่ะ คือหัวใจของความขัดแย้งทางความคิดที่มันดำเนินมานานวลีมีทหารไว้ทำไมเนี่ยก็ถูกนำมาใช้เพื่อตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพ ความจำเป็นของกองทัพในรูปแบบปัจจุบัน ในขณะที่อีกฝ่ายก็ใช้เรื่องอธิปไตย ใช้เรื่องความรักชาติมาเป็นเหมือนเกราะป้องกันการวิพากษ์วิจารณ์หรือข้อเสนอการปฏิรูปต่างๆ
มันน่าสนใจตรงที่ว่าเหตุการณ์ความมั่นคงที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเฉพาะจุดเนี่ยมันสามารถถูกขยายผลให้กลายเป็นประเด็นการเมืองระดับชาติได้เร็วมากเลยนะครับ กลายเป็นเวทีให้แต่ละฝ่ายตอกย้ำจุดยืนเดิมของตัวเองไป
แน่นอนค่ะ และการปะทะทางความคิดเรื่องบทบาททหารที่เหมาะสมเนี่ย ก็จะยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายการเมืองไทยต่อไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่น่าคิดทิ้งท้ายกันไว้อาจจะเป็นว่าเมื่อเรามีมุมมองต่อสถาบันสำคัญอย่างกองทัพที่มันแตกต่างกันแบบสุดขั้วขนาดนี้ มันจะส่งผลต่อความสามารถของประเทศโดยรวม ในการกำหนดนโยบาย หรือการรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงจริง ๆ ทั้งจากภายในและภายนอกในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดต่อค่ะ
อันนี้นายธนกรวังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ กล่าวขอบคุณทหารไทยที่ อดทนเจรจาช่วยคลี่คลาย ปัญหาบริเวณชายแดน นายธนกรข้องใจ นายจิรัฏฐ์ ว่าเป็นคนไทยแบบไหนไม่ช่วยปกป้องประเทศ แถมนายจิรัฏฐ์ยังแซะทหาร นายธนากรบอกว่า นายธนากรชี้ มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำไม่สร้างสรรค์ พร้อมทั้งเหน็บนายพิธาว่า หลบหายไปเลย คงรู้แล้วว่า มีทหารไว้ทำไม อันนี้นาย ธนากร แซะนายจิรัฏฐ์กับ แซะกับเหน็บนายพิธาว่าหลบหายไปเลย แล้วบอกว่านายพิธาคงรู้แล้วนะ ว่าทหารมีไว้ทำไม นายธนกร กล่าวขอบคุณทหาร ที่ช่วยเจรจาปกป้องอธิปไตยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และตำหนินายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ ที่วิจารณ์กองทัพว่า ใช้สถานการณ์นี้เพื่อทำ PR และ สร้างกระแส นายจิรัฏฐ์บอกว่ากองทัพไม่ควรเข้ามาเล่นการเมือง นายธนกรยังพาดพิงถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่า หลบไปเงียบๆไม่ออกมาปกป้องทหารในยามที่จำเป็น ทั้งที่นายพิธาเคยตั้งคำถามไว้ว่ามีทหารไว้ทำไม ส่วนนายพิธาได้ตอบกลับว่า มีทหารไว้ปกป้องประเทศ ไม่ใช่ปกครองประเทศ อันนี้พิธาตอบกลับนาย ธนกร ว่ามีทหารไว้ปกป้องประเทศไม่ใช่ปกครองประเทศ พิธาโต้ ทหารมีไว้ปกป้องประเทศไม่ใช่ปกครองประเทศ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล แชร์โพสต์ข่าวของนายธนกร ขอบคุณทหารไทยอดทนเจรจาทำชายแดนคลี่คลาย เหน็บนายพิธาว่า คงรู้แล้วนะว่ามีทหารไว้ทำไม ทหารพิธาตอบกลับว่าทหารมีไว้ปกป้องประเทศไม่ใช่ปกครองประเทศ เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมา พวกเราพรรคก้าวไกลจึงพยายามปกป้องทหาร ที่ปกป้องประเทศและปฏิเสธทหารที่พยายามจะปกครอง เราปกป้องทหารที่ปกป้องประเทศ ทหารมืออาชีพที่ยืนอยู่ข้างประชาชน ให้มีสิทธิมนุษยชนสวัสดิการปลอดทุจริต มีเส้นทางอาชีพมีเครื่องมือเทคโนโลยีที่เท่าทันใช้ได้จริง แต่เราปฏิเสธทหารที่ปกครองประเทศ ผู้ที่ใช้อำนาจนอกระบบทำรัฐประหาร แทรกแซงการเมืองอยู่เหนือพลเรือน เบียดเบียนงบประมาณของประชาชนเกินควร ทำสงคราม ข่าวสาร I.O. กับประชาชน ใช้อำนาจ VVIP เอื้อนายทุนทั้งในและนอกประเทศ นั่นต่างหากที่เราปฏิเสธ ปล.เช่นเดียวกับประชาชนทุกคน ผมติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยด้วยความห่วงใย แต่ไม่ประสงค์จะถูกลากและตอบโต้ทำให้เป็นชนวน ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดและเกิดความขัดแย้ง ไปมากกว่านี้เชื่อว่าเพื่อนๆของผมและพรรคประชาชน กำลังให้สติและแนะนำรัฐบาลได้ดี ท่ามกลางสถานการณ์ที่เปราะบาง อันนี้พิธากล่าวตอบโต้ ว่ามีทหารไว้ปกป้องประเทศไม่ใช่มีไว้ปกครองประเทศ คอมเมนต์จากเพจ กรรมกรข่าว จริงๆคุณพิธาไม่ต้องมาอธิบายซ้ำก็ได้ พวกเขาแกล้งโง่เองก็เท่านั้นพวกเขารู้หมดแหละว่าทหารดีกับไม่ดีเป็นแบบไหน แต่ไม่รู้ว่าจะโจมตีคุณพิธายังไงก็เลยจับเอาแค่วลี ทหารมีไว้ทำไมมาโจมตีก็เท่านั้น แต่ที่ขึ้นปราศรัยไม่ใช่แบบนี้นะลืมคำพูดของตัวเองแล้วมั้ง ทหารมีไว้ทำไมทหารมีไว้ป้องกันประเทศ ทหารไม่ได้มีไว้ทำธุรกิจพาณิชย์สนามกอล์ฟสนามมวย บ้านจัดสรรช่องโทรทัศน์ ไม่ได้มีหน้าที่คนวัยทำงาน ออกจากระบบไปเป็นพลทหารรับใช้นายพล ทหารไม่ได้มีหน้าที่ทำสนามกอล์ฟสนามมวยบ้านจัดสรร ช่องโทรทัศน์ แมวอยู่ไหนอันนี้สงสัยเฉยๆถามเองตอบเองทหารมีไว้ทำไม มีไว้ขับแก๊ป บอกทหารมีไว้ขับแก๊ป ธนกร ลูกน้องพรรคทหารกีกี้เบอร์ต้น บอกธนกรเป็นลูกน้องทหารกีกี้เบอร์ต้น ทหารรู้หน้าที่ก็ดีแล้วครับสนับสนุน ทหารที่ไม่รู้หน้าที่ก็มีไม่น้อย ต้องพูดว่าทหารมีไว้ทำไมก็ถูกแล้ว ถ้าแยกแยะได้ก็จะรู้ว่าทหาร มีหน้าที่เป็นของตัวเอง อย่าให้มีทหาร ที่มีไว้ทำอย่างอื่น รู้ว่าหน้าที่ทหารคืออะไรแล้วก็อย่ายึดอำนาจนะครับ ทหารมีหน้าที่รบไม่ใช่มีหน้าที่ยึดอำนาจ คนเก่งเขาก็จะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ยึดอำนาจบ่อยจนสลิ่มกะทิบูด จนลืมไปว่าหน้าที่ของทหารคืออะไร พิธาไม่ได้โง่แต่คนที่ไม่เข้าใจนั่นแหละ อธิบายร้อยรอบ คนพวกนี้ก็ฟังไม่เข้าใจหรอก เหมือนคุยกับกำแพง นักการเมืองที่แซะส้มเพราะไม่มีปัญญาชนะเลือกตั้ง รอทหารเข้ามารัฐประหารแล้วเชิญเข้าร่วมรัฐบาล มาทางลัดง่ายกว่า พูดไม่ซ้ำจำไม่ได้ ถ้าไม่มีทหารก็แย่นะ หยุดพูดเถอะ จริงที่สุดมีแต่คนโง่ที่ตีความไปในทางผิดๆ ตอนปราศรัยไม่ได้พูดแบบนี้นะ บอกว่าสมัยนี้เขาไม่สู้รบกันแบบนี้แล้ว หมายถึงว่าแต่ก่อนพระปราศรัยว่าแบบสมัยนี้เขาไม่สู้รบกันแล้ว คุณรบกับใครผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะ อย่าไปให้แสงกับธนกรเลย โคตรแถ จริงๆนายพลมีเยอะ ผลาญงบเยอะเอาเรื่อง คนที่เป็นพลทหารธรรมดา ทหารเกณฑ์พวกนี้ลำบากน่าสงสาร ทหารพวกนี้มีไว้รับใช้นายมานานแล้ว ควรยกระดับชีวิตทหารเกณฑ์และ พลทหารยศน้อยให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีค่าตอบแทน ไม่ควรเอาทหารไปรับใช้นายพล ในเรื่องส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับราชการ รวมถึงควรคุ้มครองชีวิตทหารเกณฑ์ตอนฝึกให้อยู่พื้นฐาน บนความปลอดภัย จริงๆเรื่องทหารเขาพูดมาครบถ้วนนานแล้ว แต่สลิ่มเลือกเอาไปแค่แท็ก แล้วก็เอาไปบิด ตลกสุดคือ นายแบกนางแบก เข้าใจไปบิดตาสลิ่ม ลืมตาใส ผู้หญิงคงจะหลงใหลท่านนะ หลงไหลหลงไหล เขารู้อยู่แล้วว่าทหารมีไว้ทำไม แต่ที่แน่ๆ คือไม่ควรเข้ามาบริหารประเทศครับ ถูกต้องครับพิธา ชัดเจนแล้วไปถามนายกให้หน่อยว่า ตอนนี้ไทยมีนายกหรือเปล่าครับ ถามว่าตอนนี้ไทยมีนายกหรือเปล่า อธิบายร้อยรอบพวกนี้ก็ไม่รู้เรื่อง กินแต่หญ้าหวาน ทหารผมสั้นเลื่อนยศไว ทหารมีไว้ทำไม ตอนพูดหาเสียงไม่ได้พูดแบบนี้ เด็กประถมยังรู้เลยว่าทหารมีไว้ทำไม ก็ถูกของเขา คนไหนที่อคติ ก็เอาประโยคติดหูว่าทหารมีไว้ทำไม ไปตีความหมายในแบบผิดๆ และอคติอยู่ดี พูดอีกก็ถูกอีก ชัดเจนครับ บักธนกรอ่ะ ถูกต้องทุกคนมีความเก่งเฉพาะด้าน ใช้จุดเด่นของตนเองพัฒนาประเทศดีกว่า ตอนนี้มองเห็นแล้วว่าคนที่ทำงานหนักจริงๆคือใคร ทหารมีไว้ทานไก่ย่างวิเชียรบุรี เกี่ยวอะไรวะ เลือกตั้งครั้งหน้าคงรู้นะว่าจะไปลงคะแนนให้พรรคไหน ทหารมีไว้ซักกางเกงในให้นายพล มีไว้ขับแก๊ปให้นาย มีไว้แทรกแซงการเมืองเพื่อหาผลประโยชน์ วงเล็บทหารดีๆก็มีอีกเยอะ อยู่แบบเงียบๆบ้างก็ได้ครับ ไม่ต้องแสดงออกทุกเรื่อง โตให้เป็นเย็นให้พอ ถ้าคนไม่ชอบอธิบายให้เขาฟังยังไงก็ไร้ค่า ไม่ได้สับจับมากระเดียดพูดดีจัง ทหารมีไว้หาข้าวหาน้ำให้นายกิน ตอนมื้อเช้ากลางวันเย็น ผมเองครับ ผมอยู่หน้าห้องนาย นี่บอกว่าเป็นทหารอยู่หน้าห้องนายต้องคอยหาข้าวหาน้ำให้นายกินเช้ากลางวันเย็น ไอโอไร้สมองดิ้นยับ ไม่ก็คนแก่ขอจัดได้ไหม เสพข่าวแต่เพจสลิ่ม คอเซ็นเตอร์กลับมาอีกแล้วนะครับ หิวแสงอีกแล้ว ขึ้นตึกช่อง3 4หวานเจี๊ยบ มีแต่พวกดันทุลังเท่านั้นที่แกล้งไม่เข้าใจ รู้หน้าที่มีวินัยทหารไทยมีไว้ปกป้องประเทศ ล่าสุดปกครองทุนจีน นี่คือคำตอบแบบผู้นำที่มีวุฒิภาวะ เขาก็อธิบายถูกต้องแล้วนะครับ อยากได้ ทหารชั้นผู้น้อยมีไว้ปกป้องประเทศ ทหารชั้นผู้ใหญ่มีไว้คอร์รัปชันกินภาษีประชาชน นายกต้องฉลาดแบบนี้ ส่วนนายกคนไหนพูดไม่รู้เรื่องก็เห็นเห็นกันอยู่ มีแต่ทหารที่อยากจะมาเล่นการเมืองทั้งนั้น คนดูเขาฟังก็รู้ว่าเจตนาแบบไหน ประชาธิปไตยกับเผด็จการ ต่างกันตรงไหนครับ ทหารมีไว้ปกป้องประเทศ มีไว้ปฏิวัติรัฐประหาร กินงบ กันไป ทหารมีไว้ปฏิวัติ พอกันทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน บ้านเมืองจะมีคนรุกราน แต่นักการเมืองนี่แหละตีกัน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา บอกบ้านเมืองมีคนรุกรานแต่นักการเมืองมีแต่ตีกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา เสียเวลาเปล่าที่จะมาตอบคำถามกับคนแบบนี้ และนี่ก็คือคอมเมนต์ทั้งหมด จากเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว